อันละจักร้อยแล้วนี่ยาย โอ้อันละเจ็ดร้อยว่าซั่นน้องจ๋ายายไผบ่ฮู้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นอัน เพิ่นสานอูเปเป็นไหม ฮะ ว่าเพิ่นขายไปหลายแล้วว่าซั่น ไว้ปานว่านัดกันไว้เด้อพี่น้องจ๋า เออ อวย เป เปนะคะทุกคน
ตามประสาผู้เฒ่าล่ะบ่มีแนวเฮ็ดก็หวนเฮ็ดไป
เออเว้าไป
ลูกหลานเขาก็ปาถิ่มแล้ว ก็หวนเฮ็ดไป พอได้ซื้อยา
อันละเจ็ดร้อยแล้วแต่อันน้อยอันใหญ่มันทอกันเบิดบ่แม่นบ่
พอพอ นั่นน่ะห้าร้อยสิขายอยู่นั่น
ตัวไหนอ่ะ
ตัวทักเตียงน่ะ
อ๋อตัวทึง
เอาไม้แก่ๆมอดจังบ่จ๋อ
อ๋อหมดเดี๋ยวค่อยบ่จอมัน
ไม้อันต้องเอาไม้ดีคือไม้นั่น บ่แม่นเอาไม้ซี้ซัวมาเฮ็ด
อืม ขอบคุณนะคะที่รับชม
ครับผม
บ่
บ่แม่นเฮ็ดของเฮ็ดง่ายปานนั้น
อืม ว่าแม่นง่ายๆว่าแม่นสิเอาจิบจิบ
เฮ็ด บ่บ่บ่เฮ็ด ยากอยู่
ทำได้สวยงามละเอียด ทำละเอียดอ่อนพร้อม อันนี้อีหยังนี่บ่ทันได้ใส่กรอบแม่นบ่
บ่ทันใส่ขอบ
อ๋ออันนี้บ่ทันได้ใส่กรอบ
ยังอยู่ในขัน
เออนอนละเอียดดีเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นต้องเอาไม้แก่ๆแม่นบ่นี่
แม่น
สร้าง
เอาไม้แก่ๆมอดจังบ่จ๋อ
อ๋อหมอดเดี๋ยวค่อยบ่จอมัน
ไม้อันต้องเอาไม้ดี
ไว้ปานว่านัดกันไว้เด้อพี่น้องจ๋า เออ อวย เป เปนะคะทุกคน
ซื้อกิน
ซื้อปลาทูไว้ละผู้ใดนอว่าซื้อปลาทูคือกัน ยายไผบ่เห็นตอนเพิ่นสานเนาะพี่น้อง ทำได้สวยงามละเอียด ทำละเอียดอ่อนพร้อม อันนี้อีหยังนี่บ่ทันได้ใส่กรอบแม่นบ่
บ่ทันใส่ขอบ
อ๋ออันนี้บ่ทันได้ใส่กรอบ
ยังอยู่ในขัน
ไว้ปานว่านัดกันไว้เด้อพี่น้องจ๋า เออ อวย เป เปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้อง อูเปค่ะพี่น้องอูเปด้วยไม้ไผ่นะคะทุกคน อูเปทำด้วยไม้ไผ่จ้าน้องจ้ายายไผ่บ่ฮู้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นอัน เพิ่นสานอูเปเป็นไหม ฮะ ว่าเพิ่นขายไปหลายแล้วว่าซั่น อังบ่
เออขอบมันสิใส่ขอบ
ขอบเหลือแต่ขอบพี่น้องเพิ่นเฮ็ดด้วยสวยงามเลย นอนสองคนได้แม่นบ่นี่ โอ้ยฝุ่นกล้วยต้องแหน่งต้องแหน่งพี่น้องบ่
บ่แม่นเฮ็ดของเฮ็ดง่ายปานนั้น
อืม ว่าแม่นง่ายๆว่าแม่นสิเอาจิบจิบ
บ่บ่บ่เฮ็ด ยากอยู่
น้องจ๋ายายไผบ่ฮู้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นอัน เพิ่นสานอูเปเป็นไหม ฮะ ว่าเพิ่นขายไปหลายแล้วว่าซั่น ทำได้สวยงามละเอียด ทำละเอียดอ่อนพร้อม อันนี้อีหยังนี่บ่ทันได้ใส่กรอบแม่นบ่
บ่ทันใส่ขอบ
อ๋อ อันนี้บ่ทันได้ใส่กรอบ
ยังอยู่ในขัน
กัน เบิ่งแน่พี่น้องไม้เพิ่นเฮ็ดละเอียดเลย
แต่ว่ามันคักอยู่
สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ ทุกคน เบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดไว้ แต่ง
อยู่ไม้นั่น บ่แม่นเอาไม้ซี้ซั้วมาเฮ็ด
อืม ขอบคุณนะคะที่รับชม
ครับผมดำเนินการอยู่
อ๋อเนี่ยขันกำเนิดการอยู่พี่น้อง เฮ็ดจักมือแล้วเนี่ยอันนึงอันนึงเนี่ย
เออเฮ็ด หลายมืออยู่นะสองมือสามมือก็สิแล้วอันนึง
ติดต่อยายไผ่เด้อค่ะ พี่น้อง
อืม
สวยงาม อยู่บ้านสวนค่ะ อยู่บ้านยายไผ่นี่ล่ะพี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นลักเฮ็ดเป็นพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง อูเปค่ะพี่น้อง อูเปด้วยไม้ไผ่นะคะ ทุกคน อูเปทำด้วยไม้ไผ่จ้า เตียง
ในอันนี้
ม่วนนำบ่เจ็ดร้อยอูเป
แม่น
โอ้ยพี่น้องจ้าคือเฮ็ดดีแท้นี่ มาเอาเด้อ
ฝีมือ
ติดต่อยายไผ่เด้อนี่เด้อ ติดต่อยายไผ่เด้อค่ะ พี่น้อง
อืม
สวยงาม อยู่บ้านสวนค่ะ อยู่บ้านยายไผ่นี่ล่ะพี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นลักเฮ็ดเป็นพี่น้อง ยายไผ่บ่เห็นตอนเพิ่นสานเนาะพี่น้อง ทำได้สวยงามละเอียด ทำละเอียดอ่อนพร้อม อันนี้อีหยังนี่บ่ทันได้ใส่กรอบแม่นบ่
บ่ทันใส่ขอบ
อ๋อ อันนี้บ่ทันได้ใส่กรอบ
ยังอยู่ในขัน
เตียง
ในอันนี้
ม่วนนำบ่เจ็ดร้อยอูเป
แม่น
โอ้ยพี่น้องจ้าคือเฮ็ดดีแท้นี่ มาเอาเด้อ
ฝีมือ
ติดต่อยายไผ่เด้อนี่เด้อ ไว้ปานว่านัดกันไว้เด้อพี่น้องจ้า เออ อวย เป เปนะคะ ทุกคน
ดำเนินการอยู่
อ๋อเนี่ยขันกำเนิดการอยู่พี่น้อง เฮ็ดจักมือแล้วเนี่ยอันนึงอันนึงเนี่ย
เออเฮ็ด หลายมืออยู่นะสองมือสามมือก็สิแล้วอันนึง
สวัสดีค่ะพี่น้อง อูเปค่ะพี่น้อง อูเปด้วยไม้ไผ่นะคะ ทุกคน อูเปทำด้วยไม้ไผ่จ้า โอ้ย สวยงามมาก คือเฮ็ดได้ละเอียดดีแท้ล่ะ ของ ฮะ เตียง ม่วนนำบ่เจ็ดร้อยอูเป
แม่น
โอ้ยพี่น้องจ้าคือเฮ็ดดีแท้นี่ มาเอาเด้อ
ฝีมือ
ติดต่อยายไผ่เด้อนี่เด้อ
อยู่ไม้นั่น บ่แม่นเอาไม้ซี้ซั้วมาเฮ็ด
อืม ขอบคุณนะคะที่รับชม
ครับผม
ไว้ปานว่านัดกันไว้เด้อพี่น้องจ้า เออ อวย เป เปนะคะ ทุกคน อันละเจ็ดร้อยแล้วแต่อันน้อยอันใหญ่ มันทอกันเบิดบ่แม่นบ่
พอพอ นั่นน่ะห้าร้อยสิขายอยู่นั่น
ตัวไหนอ่ะ
รถทักเตียงน่ะ
อ๋อ ตัวทน้องจ้ายายไผ่บ่ฮู้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นอัน เพิ่นสานอูเปเป็นไหม ฮะ ว่าเพิ่นขายไปหลายแล้วว่าซั่น
กินนะ
อืม
ถ้าเอาไม้ดีค่อยเฮ็ดแล้วเพราะว่ามอดจอถิ่มเบิด
อืม
อันนี้คือทานแล้วนี่ไม้ซุ้มนี่ไม้แก่
อืม ไม่แก่เพิ่นเนาะพี่น้อง
หายาก
บ่ฮู้ว่าเพิ่นลักเฮ็ดเป็นเพิ่นไปซื้อผักซั่นเด้ เพิ่นละถามมื้อนั้น กำลัง สานอังบ่
เออขอบ
ขอบเหลือแต่ขอบพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโดยสวยงามเลย
ใช้ขอบ
นอนสองคนได้แม่นบ่นี่ โอ้ยฝุ่นกล้วยต้องแหน่งต้องแหน่งพี่น้อง อันละเจ็ดร้อยแล้วแต่อันน้อยอันใหญ่มันทอกันเบิดบ่แม่นบ่
พอ นั่นหาร้อยสิขายอยู่นั่น
ตัวไหนอ่ะ
ตัวทักเตียงนะ
อ๋อตัวเทิงน้องจ้ายายไผบ่ฮู้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นอัน เพิ่นสานอูเปเป็นไหม ฮะ ว่าเพิ่นขายไปหลายแล้วว่าซั่น
ดำเนินการอยู่
อ๋อเนี่ยขันกำเนิดการอยู่พี่น้อง เฮ็ดจักมือแล้วเนี่ยอันนึงอันนึงเนี่ย
เออเฮ็ด หลายมืออยู่นะสองมือสามมือก็สิแล้วอันนึง
เออนอนละเอียดดีเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นต้องเอาไม้แก่ๆแม่นบ่นี่
แม่น
สร้าง ติดต่อยายไผเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
สวยงาม อยู่บ้านสวนค่ะอยู่บ้านยายไผนี่ล่ะพี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่าเพิ่นลักเฮ็ดเป็นพี่น้องอังบ่
เออขอบ
ขอบเหลือแต่ขอบพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโดยสวยงามเลย
ใช้ขอบ
นอนสองคนได้แม่นบ่นี่ โอ้ยฝุ่นกล้วยต้องแหน่งต้องแหน่งพี่น้อง
ตามภาษาผู้เฒ่าล่ะบ่มีแนวเฮ็ดก็วนเฮ็ดไป
เออเว้าไป
ลูกหลานเขาก็ปาถิ่มแล้ว ก็วนเฮ็ดไป ก็ได้ซื้อยาซื้อไม้นั่น บ่แม่นเอาไม้ซี้ซัวมาเฮ็ด
อืม ขอบคุณนะคะที่รับชม
ครับผมดำเนินการอยู่
อ๋อเนี่ยขันกำเนิดการอยู่พี่น้อง เฮ็ดจักมือแล้วเนี่ยอันนึงอันนึงเนี่ย
เออเฮ็ด หลายมืออยู่นะสองมือสามมือก็สิแล้วอันนึงอยู่ไม้นั่น บ่แม่นเอาไม้ซี้ซัวมาเฮ็ด
อืม ขอบคุณนะคะที่รับชม
ครับผม
ไว้ปานว่านัดกันไว้เลยพี่น้องจ้า เออ อวย เป เปนะคะทุกคน ทำได้สวยงามละเอียด ทำละเอียดอ่อนพร้อม อันนี้อีหยังนี่บ่ทันได้ใส่กรอบแม่นบ่
บ่ทันใส่ขอบ
อ๋ออันนี้บ่ทันได้ใส่กรอบ
ยังอยู่ในขัน
บ่
บ่แม่นเฮ็ดของเฮ็ดง่ายปานนั้น
อืม ว่าแม่นง่ายๆว่าแม่นสิเอาจิบ
เฮ็ด บ่บ่บ่เฮ็ด ยากอยู่
ๆเออนอนละเอียดดีเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นต้องเอาไม้แก่ๆแม่นบ่นี่
แม่น
สร้าง อันละเจ็ดร้อยแล้วแต่อันน้อยอันใหญ่มันทอกันเบิดบ่แม่นบ่
พอ นั่นหาร้อยสิขายอยู่นั่น
ตัวไหนอ่ะ
ตัวทักเตียงนะ
อ๋อตัวเทิง
กินนะ
อืม
ถ้าเอาไม้ดีค่อยเฮ็ดแล้วเพราะว่ามอดจอถิ่มเบิด
อืม
อันนี้คือทานแล้วนี่ไม้ซุ้มนี่
อืม
ไม้แก่
ไม่แก่เพิ่นเนาะพี่น้อง
หายากซื้อกิน
ซื้อปลาทูไว้ละ ผู้ใดนอว่าซื้อปลาทูคือกันอันละจักร้อยแล้วนี่ยาย โอ้อันละเจ็ดร้อยว่าซั่น อันละเจ็ดร้อยแล้วแต่อันน้อยอันใหญ่มันทอกันเบิดบ่แม่นบ่
พอพอ นั่นห้าร้อยสิขายอยู่นั่น
ตัวไหนอ่ะ
ตัวทักเตียงนะ
อ๋อตัวทึ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง อูเปค่ะพี่น้องอูเปด้วยไม้ไผ่นะคะทุกคน อูเปทำด้วยไม้ไผ่จ้าน้องจ้า ยายไผ่บ่ฮู้ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นอัน เพิ่นสานอูเปเป็นไหม ฮะ บ้านเพิ่นขายไปหลายแล้วว่าซั่น เออนอนละเอียดดีเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นต้องเอาไม้แก่ๆแม่นบ่นี่
แม่น
สร้าง ทำได้สวยงามละเอียด ทำละเอียดอ่อนพร้อม อันนี้อีหยังนี่บ่ทันได้ใส่กรอบแม่นบ่